สวัสดีค่ะ แม่บักเลี้ยวมาแล้ว ตอนนี้นะคะ ครอบครัวโดก็ยังอยู่ที่เมืองไทยค่ะ ทริปนี้นะคะที่เรามาเมืองไทยก็ถือว่าเป็นทริปหนีร้อนมาพึ่งร้อนค่ะ อุ้ยไม่ใช่ จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะ ที่ญี่ปุ่นร้อนกว่าเมืองไทยเยอะเลยค่ะ เราก็เลยมาใช้ชีวิตชิลๆที่เมืองไทยค่ะ จะบอกว่านี่ก็8โมงกว่าแล้วค่ะ แต่ว่าทุกคนยังหลับปุ๋ยอยู่เลยค่ะ
สวัสดีตอนสายๆ ชีวิต slow life ตื่นมาอีกทีนึงก็คือจะ9โมงแล้ว ก็จะตำมาถุงเอาได้ไหมเขาตีไข่ทอดเฮานะคะทอดไข่ให้คนญี่ปุ่นก่อน เป็นถั่วงอก คนของมัน
เอาก็คือบอกอ้อ
อีกถุงนึงถุงนี้มันนั่นนั่นดาวทิ้งรอดนั่นน่ะ แข็ง ถุงนี้มันแข็งแล้วมันกินไม่ได้แล้ว
บอก
แล้วคือต้องตำสดๆมาก คนไทยแล้วก็กินไข่ เจียวกับข้าวเหนียว คนญี่ปุ่นก็กินไข่ดาวกับขนมปัง สิบปั๊บสิบปั๊บสิเอา ไข่เจียวน่ากินมาก
ใช่ค่ะ
มันคือปากมือจะของ ทอดมันละกระทะนี่กันเลย นี่อาหารเช้าคนญี่ปุ่น อาหารเช้าคนญี่ปุ่นเอาเข้าไปญี่ปุ่นนี่เลย ไม่ละนี่ ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว แค่นี้ก็ได้ละย่างโอ้ยโอ้ยฮอนฮอนฮอน เรียบร้อย เอามากินเด้อ ไปเลยเพื่อนลงมากิน เอานี่เอาไปให้เพื่อน มาแล้ว <laughs> เวลาเราพูดความจริงนะย่าก็เหมือนว่าเราล้อเล่นพ่อมาบอกว่าเราอยู่ที่เมืองไทยเป็นอาทิตย์แล้วนะย่าเขาบอกว่า <laughs> เหมือนว่าเราล้อเล่นนะ เราก็ไปทำอาหารอีสานก่อนอาหารคนญี่ปุ่น เสร็จแล้วทีนี้ก็เหลือของคนอีสาน
パンが柔らかい。
ขนมปังพ่อมาบอกว่าขนมปังนิ่มมากขนมปัง
これ今焼いてないやつ。パンが柔らかい。
จาก เทสโก้โลตัส
半額。
ครึ่งราคา <laughs> ตอนที่อยู่ญี่ปุ่นเราก็ไปซื้อของตอนมันลดราคาใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็จะไปโลตัสกันทุกตอนทุ่มหนึ่งตอนช่วงมันลดราคา
りょうちゃんあれみたいだな。ドラゴンボールのさ、
ได้เลย
ウーブ。ウーブ。ドラゴンボールのウーブ。
อืม
わかる？ブーの。
頭この同じはいはい
わかる？
おいしいおばあちゃん。
ドラゴンボール。
おいしいね。パン柔らかいね。
美味しい
ドラゴンボール。
กินข้าวอิ่มแล้วพากันไปดูละครไทยต่อ ชีวิต slow life แบบนี้แหละ
มา ไป
あれ、お母さん？
ごちそうさまでした。
あれ、何やってんの？ここで。
今ご飯をごちそうになりました。
ボンバルディロクロコディロ
อยู่ประเทศอะไรก็ซักผ้า
ボンバルディロクロコディロ。
1リッターいくら？ここは。
2000
え？ 1リッターで1リッター。終わり。1リッターは150円。日本と同じぐらいだね。
อาหารเที่ยงวันนี้เราก็พาคนญี่ปุ่นมาที่ร้านพิซซ่าฮัทจ้า
1.5。じゃあ1リットルなんで知ってる？
อยากจะให้เขารู้ว่าพิซซ่าฮัทที่เมืองไทยกับพิซซ่าฮัทที่ญี่ปุ่นมันแตกต่างแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันค่ะ ว่าจะพามากินใกล้บ้าน แต่ว่าไม่ได้กินเพราะว่าเขาแบบสั่งอย่างเดียวไม่ให้นั่งกินที่ร้าน เขาก็เลยจะไปแวะอีออน ไปดูแม็กแวลู ขอมาเดินแม็กแวลูก่อนว่างั้น มาก็มา อากาศร้อนมาก มองหาหลาน ท่านทูที่โอ้ยซูซูชิ
どこ？
โดโกโดโกโดโกโดเราก็มาที่ฟิวเจอร์พาร์คคืออีก
これ日本じゃないの知ってた？
B2 でしょ
แล้ว
どこだと思う？
？B2 でしょ？
ここ今の国。
เอามาทำไมจามะ
日本ではない。タイ。
International Japan มาสั่น Japan Fair สเปน Japan ไม้จากญี่ปุ่น
これ日本なんだと。
ไอ้ก็ <laughs> พากันมาชิมอีกแล้ว มาถึงเมืองไทยก็มาชิม
スーパー
うまい。
何これ。
กินบ้าง มันดิกุย <laughs> ชีส
モッツァレラ。え、美味しいな。いただきます。
これまだ赤いよ。
ความสุขของครอบครัวอันโดะการได้ชิม ก็
か。
International Fair 2025 อีโอ้ยすごいフランチパンโอชิโซ เราก็มาถึงพิซซ่าฮัทวันนี้เราจะพาคนญี่ปุ่นมากินพิซซ่าฮัทของเมืองไทย ให้รู้ว่าของเมืองไทยอร่อยกว่าจะบอกให้ คนญี่ปุ่นก็จะงงๆนิดนึงว่าทำไมแบบเขามีแบบซอสมะเขือเทศให้ด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่า เราคนไทยเรากินพิซซ่ากับซอสมะเขือเทศใช่ไหม แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่กิน เอาเลยจานเช็ดมือลูก
これさ、パンとか雲だから。
ในร้านพิซซ่าที่เมืองไทยก็จะไม่มี ที่ให้ล้างมือแล้วก็ไม่มีผ้าเช็ดมือให้ใช่ไหม เพราะว่าที่เมืองไทยเรากินพิซซ่ากับช้อนส้อม
あるからね。
แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขากินพิซซ่ากับมือ
まだムピン食べてないんだけど、俺。
เขามาบอกว่า
もう一週間。
อาทิตย์หนึ่งเรายังไม่ได้กินหมูปิ้งเลย
僕ピザ食べない。
แล้วตัวเองไม่กินเอง
いいよ。
แม่ก็พาไปกินตลาดอยู่
ピザでも
まパン。
ไปเลยเราต้องรู้กำพืชของเรานะเราไม่ต้องใช้ช้อนส้อมเราใช้มือก็พออืมอืมโอเคอร่อยกรอบร้อนเหมือนเนื้อของเสีย
そういうもんだよ。歯はない人こうなるな。
บอกว่าใส่มือ
จะสิฮัดไว้นั่นละ
ก็สิฮัดไว้เพื่อได้ผัวฝรั่งติ
これ辛いのかこれ辛いんだって。
เข้าคุณได้เยอะเลยไปคนละอันไก่
Yummy, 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 yummy. ママ、yummy.
อันนี้เราลองเอาซ่อมชิมเบิ่ง
ベーコン。ベーコンだ。あ、うまいね、これ。
มันเป็นชีสมันก็สิกุยๆจักหน่อย
เพราะเป็นคุยบ่
บ่ลองจักเบิ่งลองเบิ่งจักหน่อยถ้าบ่ลองเจ้าก็บ่ฮู้กินไก่นี่อ่ะ
ママ、
อะไร
作って、作って、
やって
作って。
辛いかな。
や、ハート、ハート。ありがとう。何これ。
うまくね？
Oh my ラララララ。血ができたわ。
これ、美味しいよ。これ、ベーコンとチーズと、あ、あったかい食べてみな。取ってこれ。
見て、お父さん見て、包丁でね、くるんって回してこんな綺麗にね、線ができた。こう見て、綺麗に綺麗な色できた。
持ってって。
ยามให้หลายได้สิเดียว
うん、ごめん、あい。
また。
これ美味しいよ。美味しい。ペッパーと、これ。
うん、そうだ、手で。
คนญี่ปุ่นเขาก็จะงงๆนิดนึงค่ะ เวลาที่เขาเห็นเรากินพิซซ่ากับซอสมะเขือเทศ หรือว่าโรยพริกไทยโรยพริกป่นนะคะทุกท่าน ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าส่วนมากแล้วนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะ มีอะไรก็จะกินแบบนั้นค่ะ อย่างพิซซ่านะคะ เขาก็สั่งหน้าอะไรก็จะกินแบบนั้นเลยค่ะ ไม่มีการมาเติมซอสมะเขือเทศ หรือว่าเติมพริกป่นเหมือนบ้านเรานะคะ ถ้าถามว่าแล้วคนญี่ปุ่นชอบพิซซ่าแบบไทยๆไหม เพราะมาเขาก็บอกว่าขนมปังก็อร่อยดี หน้าก็แน่น แต่ว่ารสชาติมันจะอ่อนไปหน่อยนะ นี่แหละค่ะคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องกินกับซอสมะเขือเทศไงล่ะคะ ส่วนยายเลยนะคะ ก็กินอะไรไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ายายเลยไม่กินหมูนะคะ ก็กินได้แต่ไก่นะคะ แล้วก็ขนมปังกระเทียมค่ะ เอาไว้เราค่อยไปหาอย่างอื่นให้ยายเลยกินนะคะ
มากินที่เมืองไทยก็เก็บจานให้เขาเหมือนกินอยู่ที่ญี่ปุ่นเลย เก็บจานเรียบร้อย
これでもソースつけんの？マンゴスチンに。
มังคุดเหรอคะ
これ、
อ่า
マンクにこのソース？
อืม น้ำปลาหวาน
ええ。
これこのソース。食べてみて。それ食べてみて、これ。マンゴー。
ให้ เฮ้ยนั่นเห็นไหมรีบกินเร็ว
イカの味がする。
ฮะ
イカの味。
そうイカじゃないエビ
エビか。
อืมกุ้งแห้งใช่ไหม
りょうちゃんも一緒にやれ。いらっしゃいいらっしゃい。
カニは食べる？カニは
いらない。
いらない。เอายังไม่ยายเลย ยายเลยเอาอะไรมายายเลย นี่น่าสิเจน่าอยาก เอาป่ะป่ะป่ะちょっと待ってて。これ食べたいです。
買いだね。
私。
まあ大丈夫でしょ。ちょっとまた前が
อันนี้คือของโปรดของแม่ ผสมรวมได้หมดนะคะ ของโปรดของแม่
สวัสดีค่ะ
หนึ่งอัน โอเคค่ะ กินพิซซ่าเสร็จค่ะเลยจังแวะมาฝึกเรียนภาษาอังกฤษ เร็วจังเร็วจังเร็วจัง
A. Monkey. Monkey.
Duck.
Duck.
Umbrella.
Umbrella. Umbrella.
Umbrella.
Pizza. Hello. My name is Ryoma.
もう一回。
Teacher Ann.
My name is Ryoma.
วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสดีค่ะ แม่ก็พาเรียวจังมาฝึกเรียนภาษาอังกฤษค่ะ จริงๆแล้วนอกจากภาษาไทยนะคะ แม่ก็อยากจะให้เรียวจังรักภาษาอังกฤษด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นภาษากลางที่สำคัญนะคะ หลายๆท่านบอกว่าแม่บักเลียวไม่พูดไทยกับลูก จริงๆนะคะ ในชีวิตประจำวันของแม่บักเลียวเนี่ย แม่บักเลียวพูดไทยกับเรียวจังเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเรียวจังเขาพอฟังรู้เรื่อง แต่เขาไม่ยอมพูดค่ะ อาจจะเนื่องด้วยสภาพแวดล้อมนะคะ เด็กบางคนที่เห็นเขาพูดได้ อาจจะเกิดที่เมืองไทยหรือว่า เคยเรียนที่เมืองไทยนะคะ แม่บักเรียวก็เลยมีความคิดว่าอยากจะพาเรียวจังนะคะ มาเรียนชั้นประถมที่ประเทศไทยสักปี 2 ปีค่ะ อาจจะเป็นป.3 ถึงป.4 นะคะ ก็กำลังปรึกษากับพ่อมาร์กอยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรียวจังได้มาอยู่เมืองไทยยาวๆนะคะ เขาได้มีเพื่อนพูดเพื่อนคุยนะคะ ก็จะกล้าพูดมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งนะคะ หลักสูตรภาษาอังกฤษที่เมืองไทยจะราคาถูกกว่าที่ญี่ปุ่นเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องรอพ่อมาร์คพิจารณาก่อนนะคะ
อาหารเย็นวันนี้เราพายเลยแวะมากินที่แม่ศรีเรือน เพราะว่าไอเลยไม่กินพิซซ่า
よかったでしょ。
เนื่องจากพิซซ่ามันมีแฮมมันมีหมู เลยกินไม่ได้ก็เลยพายเลยมากินของโปรดเหมือนเดิม แกงเหลือง แล้วก็น้ำพริกปลาทู คุณย่ากินข้าวต้มปลา
美味しい。
อาจารย์กินชาห้าง พอมาเขาจะไปกินพิซซ่าเพราะว่าพิซซ่าเหลือ มาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลับไปกินพิซซ่าที่บ้าน งั้นแม่ขอกินก่อน น้ำพริกปลาทูน่ากินมาก
はい。
กินข้าวเสร็จแล้วก็พากันกลับบ้านละ
日本かアメリカか。
มีแค่นี้1อาทิตย์กว่าๆแล้ว 8 วันแล้วที่เราไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่บ้านไปตลาดเดินห้าง
これは誰でしょう？
ใช้ชีวิตแบบ slow life มาก
堀内そう、最初の。
แล้วก็หมดไป เอาไว้ดูว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกัน สวัสดีค่ะ
俺ほ。ほら。